สวัสดีค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงระบบบัญชีเงินเดือนและค่าแรงนะคะ วัตถุประสงค์ของระบบบัญชีเกี่ยวกับเงินเดือนและค่าแรง ในการจัดทำเงินเดือนและค่าแรงเป็นระบบเป็นกระบวนการสำคัญที่สุดนะคะของธุรกิจโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่ที่มีพนักงานจำนวนมาก เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการทุจริตและข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการทำงานได้ เช่น ข้อผิดพลาดที่บุคคลไม่มีตัวตนเข้ามารับเงินเดือนนะคะ หรือมีการคำนวณผิดพลาดเนื่องจากมีจำนวนปริมาณพนักงานมาก ดังนั้นเราจึงต้องมีการวางระบบการควบคุมภายในที่เกี่ยวข้องกับระบบเงินเดือนและค่าแรงโดยที่มีกระบวนการที่รัดกุมนะคะ เป้าหมายของระบบเงินเดือนและค่าแรง ก็แรกคือความถูกต้องและรวดเร็ว ก็คือในเรื่องของการคำนวณเงินเดือนและค่าแรงของพนักงานแต่ละคนต้องถูกต้องและดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะคะ ข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณเงินเดือนและค่าแรงเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ มีการจัดทำรายละเอียดเงินได้ภาษีนะคะ แล้วก็การหักรายการต่างๆ เพื่อคำนวณยอดเงินสุทธิที่ต้องจ่ายให้กับพนักงาน ในการคำนวณเงินเดือนและค่าแรงเนี่ยจะต้องมีความพึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือฝั่งนายจ้างของลูกจ้างนะคะ ในการคำนวณเงินเดือนและค่าแรงเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของกรมแรงงานนะคะ มีการจัดนำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายให้หน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ แล้วก็การคำนวณเงินเดือนและค่าแรงเนี่ยจะต้องป้องกันการทุจริตนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวของระบบเงินเดือนและค่าแรงที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ธุรกิจดำเนินการได้อย่างเป็นระเบียบลดปัญหาข้อผิดพลาด และและเพิ่มความโปร่งใสในการทำงานขององค์กร วิธีการเกี่ยวกับเงินเดือนและค่าแรงจะเริ่มที่แผนกต่างๆนะคะ แผนกแรกก็คือแผนกผลิตทำหน้าที่ในการรวบรวมเวลาทำงานของคนงานแต่ละคนที่ทำงานหรือแต่ละแผนกในแต่ละวัน เพื่อส่งให้กับแผนกจดเวลาใช้เปรียบเทียบกับบัตรจดเวลาไปกับ เมื่อถูกต้องตรงกันแล้วก็จะส่งให้กับแผนกบัญชีต้นทุน เพื่อจัดสรรค่าแรงเข้าเป็นต้นทุนการผลิตต่อไป โดยที่แผนกผลิตเนี่ยจะจัดเตรียมบัตรจดเวลาทำงานในโรงงานนะคะ ให้คนงานกรอกลงเวลาในบัตรจดเวลาทำงานแต่ละงานแล้วให้ผู้ควบคุมงานเซ็นอนุมัติ จากนั้นก็จะส่งบัตรลงเวลาให้กับแผนกบุคลาการ แผนกที่สองคือแผนกบุคลาการ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการรับสมัครคัดเลือกบรรจุ และกำหนดอัตราค่าจ้างพนักงาน นอกเหนือจากนั้นยังมีหน้าที่ในการเก็บรวบรวมประวัติของพนักงาน หน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการรวบรวมเวลาทำงานปกติและเวลาเกินปกติ ทั้งนี้นอกจากนั้นนะคะยังมีเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำเวลา นำเวลามาคำนวณเป็นค่าจ้าง และยังเป็นการควบคุมเวลาทำงานของพนักงานในแต่ละคนให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติแรงงาน โดยที่แผนกบุคลากรจะเตรียมบัตรลงเวลาพนักงานที่ใช้สำหรับบันทึกไปและกลับในการทำงาน รับบัตรจดเวลาของแผนกผลิตมาเปรียบเทียบกับบัตรลงเวลาทำงานให้ตรงกัน รวบรวมเวลาทำงานทั้งหมดของพนักงานแต่ละคนนะคะ จากนั้นก็จะรวบรวมเวลาทำงานทั้งหมดของพนักงานแต่ละคน แล้วก็จะส่งสมุดนะคะ ลงเวลาพร้อมทั้งบัตรจดเวลาให้กับแผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรง ส่งบัตรจดเวลาให้กับแผนกบัญชีต้นทุน แผนกถัดไปคือแผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรงจะทำหน้าที่ในการนำข้อมูลจากแผนกบุคลากรมาทำสมุดเงินเดือนและค่าแรงนะคะ หรือ Payroll Book สำหรับพนักงานที่ได้รับรายวันหรือรายชั่วโมง ในสมุดค่าแรงจะลงรายการจำนวนเวลาทำงานทั้งหมด ซึ่งคิดเป็นชั่วโมงหรือวันในแต่ละงวด อัตราค่าแรงนะคะ เป็นต่อชั่วโมงหรือต่อวัน เงินได้ทั้งหมดก่อนหักรายการที่จำเป็น ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย รายการหักอื่นๆ และจำนวนสุทธิที่ต้องจ่ายให้พนักงานแต่ละคน และผ่านรายการจากสมุดเงินเดือนและค่าแรงไปบัญชีเงินได้พนักงานแต่ละคนนะคะ ขั้นตอนการทำงานของแผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรงก็คือจะนำข้อมูลในสมุดจดเวลามาลงที่สมุดเงินเดือน นำอัตราเงินเดือนและค่าแรงที่ได้มาลงในสมุดเงินเดือนและค่าแรง คำนวณค่าแรงงานปกติ ค่าร่วงเวลาและเงินได้สุทธิ คำนวณรายการที่จะต้องหักจากเงินเดือนทั้งสิ้น เช่น ภาษีหักในที่จ่ายนะคะ และรายการหักอื่นๆ คำนวณเงินสุทธิที่ต้องจ่าย ผ่านรายการไปบัญชีเงินได้ พนักงานแต่ละคนและใบแสดงรายละเอียดเงินได้ ส่งสมุดเงินเดือนและค่าแรงไปให้กับบัญชีเจ้าหนี้ ส่งบัญชีเงินเดือนและใบแสดงรายละเอียดเงินเดือนให้กับแผนกบัญชีการเงิน แผนกบัญชีเจ้าหนี้จะทำหน้าที่นำสมุดเงินเดือนและค่าแรงทำใบสำคัญสั่งจ่ายสำหรับการจ่ายค่าแรงในแต่ละสัปดาห์ ใบสำคัญจ่ายสำหรับการหักหน้าที่จ่าย และจะต้องนำส่งภายในวันที่กฎหมายกำหนดนะคะ และส่งใบสำคัญจ่ายให้กับแผนกการเงินเพื่อเตรียมจ่ายเงินให้กับพนักงาน แผนกบัญชีเจ้าหนี้สรุปนะคะ ก็คือทำในเรื่องของใบสำคัญสั่งจ่ายเงินเดือนและค่าแรง ทำใบสำคัญสั่งจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่าย ส่งใบสำคัญสั่งจ่ายเงินเดือนและค่าแรงให้กับแผนกการเงิน ส่งใบสำคัญสั่งจ่ายแผนกเงินภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายให้กับแผนกการเงิน แผนกการเงินทำหน้าที่เตรียมการจ่ายเงินซึ่งอาจจะเป็นเงินสดหรือจ่ายเป็นเช็ค ให้กับพนักงานโดยนำรายชื่อพนักงานทั้งหมด พร้อมทั้งจำนวนเงินที่ต้องจ่ายให้กับแต่ละคน มาเตรียมทำซองสำหรับเงินเดือน ในกรณีที่จ่ายเงินสดนะคะนำเงินสดนั้นนะคะ หรือเช็คนั้นบรรจุลงในซองเหล่านั้น รวมทั้งนะคะ นอกจากนั้นนะคะแผนกนี้ยังต้องเป็นผู้นำเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายไปชำระให้กับทางราชการ พร้อมทั้งเสนอรายงานเกี่ยวกับเงินได้ของพนักงาน และการหักหน้าที่จ่ายแต่ละเดือน และสรุปยอดของทั้งปี ขอให้ และให้ข้อมูลเหล่านี้แก่พนักงานแต่ละคนด้วย แผนกการเงินเนี่ยจะทำการเตรียมเช็คเงินเดือนและค่าแรงและเช็คสั่งจ่ายให้กับ ภาษีเงินได้หักที่จ่ายเพื่อเสนอให้กับผู้มีหน้าที่เซ็นนะคะนำเช็คสั่งจ่ายเงินเดือนและค่าแรงไปเบิกเงินสดนำเงินสดใส่ซองและจ่ายให้กับพนักงานโดยมีการเซ็นชื่อรับเงินเป็นหลักฐานกรอกภงด หนึ่งนำส่งภงนหนึ่งให้กับกรมสรรพากร นะคะ นำยอดบัญชีเงินได้ของพนักงานแต่ละคนพร้อมทั้งหักภาษีเงินได้ในที่จ่ายมากรอกในภงดหนึ่งกตอนสิ้นปีนำส่งภงดหนึ่งกให้กับสรรพากรในตอนสิ้นปี แผนกบัญชีต้นทุนนะคะสำหรับกิจการที่ทำการผลิตสินค้าจำหน่ายเองมักจะมีแผนกบัญชีต้นทุนทำหน้าที่สำคัญของ แผนกบัญชีต้นทุนเกี่ยวกับการบันทึกค่าแรงเงินเดือน นะคะคือการจัดสรร รายจ่ายเกี่ยวกับค่าแรงและเงินเดือนไปยังแผนกต่างๆหรือแผนกผลิตต่างๆโดยที่ต้นทุนเนี่ยจะนำบัตรจดเวลามาแยกออกเป็นงานต่างๆแล้วคิดค่าแรงงานเป็นต้นทุนของแต่ละงาน วิธีการของแผนกบุคลากรทำหน้าที่และวัตถุประสงค์ของบุคลากร นะคะ หนึ่ง ควบคุมเวลาทำงานบันทึกเวลาทำงานปกติและเวลาพิเศษเพื่อควบคุมนะคะค่าแรงงานค่าร่วงเวลาตรวจสอบการทำงานเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ นะคะ คำนวณค่าจ้างและหักเงินเดือนใช้ข้อมูลเวลาทำงานในการจ่ายเงินเดือนค่าร่วงเวลารวมถึงการหัก หักเงินกรณีพนักงานขาดงานโดยไม่มีเหตุผล บันทึก รูปแบบการบันทึกเวลาจะใช้บัตรจดเวลา บันทึกผ่านระบบนาฬิกาหรือบันทึกด้วยมือหรือใช้เครื่องบันทึกบวกกับลายเซ็นก็ได้นะคะบันทึกเวลาสำหรับงานที่ใช้ระบบต้นทุนก็คือบันทึกเวลาทำงานของแต่ละงานเพื่อใช้ในการคำนวณต้นทุนแรงงานโดยหัวหน้างานจะต้องเซ็นรับรองความถูกต้องตรวจสอบข้อมูลก็คือเทียบข้อมูลบัตรลงเวลาทำงานของพนักงานกับบัตรจดเวลาของพนักงานผลิตก่อนส่งให้กับบัญชีเงินเดือนและแผนกต้นทุนเพื่อคำนวณแรงงานที่ได้ให้อย่างถูกต้อง วิธีการของแผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรงทำการตรวจสอบเวลาทำงานเพื่อเปรียบเทียบ การทำงานปกติ และเวลาพิเศษของบัตรลงเวลาแล้ว และสมุดจดเวลาที่แผนกบุคคลส่งมาให้ เมื่อข้อมูลตรงกันแล้วก็จะนำไปบันทึกที่สมุดเงินเดือนและค่าแรง สอง ตรวจสอบอัตราค่าจ้าง เช็คอัตราค่าจ้างและคนจะเช็คอัตราค่าจ้างแต่ละคนจากข้อมูลของแผนกบุคลากร และส่งรายงานในสมุดเงินเดือนและค่าแรง สาม คำนวณค่าจ้าง คำนวณค่าจ้างตามเวลาทำงานปกติและล่วงเวลาพร้อมลงรายการในสมุดเงินเดือนและค่าแรง สี่ หักรายการต่างๆ บันทึกรายการหักภาษีณที่จ่าย เงินประกันสังคม เงินเบิกล่วงหน้า หรือรายการหักอื่นๆ ตามที่พนักงานยินยอม คำนวณเงินได้สุทธิ บันทึกจำนวนเงินค่าจ้างสุทธิที่ต้องจ่าย ลงในสมุดเงินเดือนและค่าแรง บันทึก หก บันทึกบัญชีรายบุคคลผ่านรายการไปยังบัญชีเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนเพื่อรวบรวมข้อมูลรายได้และการหักหน้าที่จ่ายทั้งปี อำนวยความสะดวกในการยื่นแบบภงดหนึ่งกและให้ข้อมูลแก่พนักงานได้อย่างรวดเร็ว เจ็ด จัดเตรียมเอกสารอาจจะจัดทำเป็นซองเงินเดือน ใบแสดงรายละเอียดเงินเดือนและส่งให้กับแผนกการเงินเพื่อดำเนินการจ่ายเงินต่อไป การลงบัญชีเกี่ยวกับเงินเดือนและค่าแรงมีอยู่ด้วยกันสี่ระบบนะคะ ระบบแรกก็คือการลงบัญชีด้วยมือ ใช้สมุดเงินเดือนและค่าแรงแบบเขียนด้วยมือ บัญชีเงินเดือนและใบแสดงรายละเอียดเงินได้ใช้แบบฟอร์มที่กำหนด ระบบเพจบอร์ดนะคะ ก็คือเป็นการเขียนเอกสารหลายอย่างพร้อมกัน เช่น สมุดรายวันเงินเดือนโดยใช้กระดาษคาร์บอนคั่น ช่วยลดขั้นตอนการคัดลอกและประหยัดเวลา ใช้เครื่องจักรในการบันทึกบัญชีก็คือพิมพ์เอกสารทั้งหมด เช่น สมุดเงินเดือน บัญชีเงินได้ และใบเสร็จ และใบแสดงรายละเอียดเงินเดือน โดยการพิมพ์ครั้งเดียว ใช้ซองเงินเดือนเป็นบัญชีเงินสดก็คือซองทำด้วยกระดาษหนา เมื่อมีรายละเอียดเงินได้และภาษีหักหน้าที่จ่าย ให้พนักงานเซ็นรับและใช้ข้อมูลนี้กรอกภงดหนึ่งกเมื่อสิ้นปี ข้อดี ระบบเหล่านี้จะช่วยให้การบันทึกข้อมูลเงินเดือนและค่าแรงมีความถูกต้อง ลดขั้นตอนประหยัดเวลาพร้อมทั้งสำหรับการตรวจสอบและรายงานได้อย่างรวดเร็ว วิธีการทำงานของแผนกเงินเดือน แผนกการเงิน แผนกการเงินมีหน้าที่บทบาทสำคัญในการบริหารการจัดการการจ่ายเงินเดือน และค่าแรงพนักงานโดยทำงานร่วมกับแผนกจดเวลาและแผนกบัญชีเงินเดือน ทั้งนี้หน้าที่ของแผนกการเงินอาจแตกต่างกันไปในแต่ละองค์กรขึ้นอยู่กับโครงสร้างและวิธีการดำเนินงาน กระบวนการจ่ายเงินเดือน หนึ่ง หากพนักงานได้รับเงินเดือนแต่และค่าแรงเป็นเงินสด แผนกเงินเดือนจะต้องจัดเตรียมซองเงินโดยใช้ข้อมูลจากสมุดเงินเดือนและค่าแรง นำเช็คไปเบิกเงินสดและจ่ายให้กับพนักงาน สอง กิจการขนาดใหญ่มักจะให้พนักงานตรวจสอบยอดเงิน และเซ็นชื่อในเอกสารรับเงิน ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่แนบมากับซองเงินเดือนหรือบันทึกในสมุดเงินเดือนและค่าแรงขององค์กร สาม หากการจ่ายเงินเดือนผ่านเช็ค บริษัทขนาดใหญ่มักจะเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับเงินเดือนนะคะ Payroll Bank Account และออกเช็คเพื่อเบิกจ่ายบัญชีนี้ พนักงานที่ได้รับเงินเดือนจะเป็นเช็คสามารถนำไปขึ้นเงินที่ธนาคารได้ สี่ ผู้รับผิดชอบการจ่ายเงินเดือนควรเก็บบันทึกรายละเอียดของเช็คที่ออก และตรวจสอบยอดกับบัญชีธนาคารอยู่เสมอ การจัดระเบียบ การจัดทะเบียน การจ่ายเงินเดือนนะคะ หนึ่ง ควรกำหนดเวลาและสถานที่ในการจ่ายให้ชัดเจน โดยเฉพาะในองค์กรขนาดใหญ่ที่มีพนักงานจำนวนมาก อาจต้องแบ่งวันจ่ายเงินออกเป็นแต่ละแผนกและแต่เพื่อลดการแออัด สอง ควรมีการสับเปลี่ยนหน้าที่ทำหน้าที่ในการจ่ายเงินเดือน เพื่อลดโอกาสการแก้ไขหรือเปลี่ยนยอดเงินโดยมิชอบ สาม ต้องมีการตรวจสอบบัญชีเงินฝากสำหรับเงินเดือนเป็นระยะโดยอาจใช้ฝ่ายตรวจสอบภายในเข้าทำการตรวจสอบ การจัดภาษีเงินได้การจัดการภาษีเงินได้ของพนักงาน หนึ่ง แผนกเงินเดือน แผนกการเงินมีหน้าที่จัดทำภงดหนึ่งโดยบันทึกข้อมูลภาษีหักหน้าที่จ่ายของพนักงานแต่ละคน และยื่นเอกสารนั้นต่อกรมสรรพากรภายใน เจ็ด วันหลังจากที่มีการจ่ายเงินเดือน สอง เมื่อสิ้นปีจะต้องจัดทำภงดหนึ่งกเพื่อสรุปรายได้ทั้งปีของพนักงานแต่ละคน รวมถึงภาษีที่ถูกหักไว้แล้วนำส่งให้กับสรรพากร สาม พนักงานจะได้รับข้อมูลดังกล่าวเพื่อนำไปใช้ยื่นแบบภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หรือภงดเก้าสอง ตามประเภทของตน หลักสำคัญของการควบคุมภายในเกี่ยวข้องกับบัญชีเงินเดือนและค่าแรง การควบคุมภายในสำหรับเงินเดือนและค่าแรง เป็นการดำเนินงานเพื่อให้แน่ใจว่าได้มีการคำนวณค่าแรงสำหรับพนักงานแต่ละคนอย่างถูกต้อง และจ่ายให้กับบุคคลที่ถูกต้อง รวมทั้ง ป้องกันการไม่ให้เกิดการทุจริตหรือข้อผิดพลาดในการจ่ายเงินเดือน ข้อแรกคือแบ่งแยกหน้าที่ การควบคุมภายในที่ดีเริ่มต้นด้วยการแบ่งแยกหน้าที่ให้ให้ชัดเจน หน้าที่ในการจดบันทึกเวลาทำงาน การคำนวณค่าแรงงานต้องแยกจากหน้าที่การจ่ายเงิน การทำเช่นนี้จะช่วยให้ลดโอกาสในการทุจริต การจดเวลา การจดเวลาทำงานพนักงานควรทำอย่างเป็นระบบ อาจจะใช้เครื่องบันทึกเวลา time ticket นะคะ หรือใช้ในการ สแกนหน้า สแกนลายนิ้วมือก็ได้ ในกรณีที่มีการจ่ายค่าแรงงานในสำหรับกิจการขนาดใหญ่ สำหรับกิจการขนาดเล็กอาจจะใช้บัตรลงเวลาที่พนักงานเขียนเอง โดยต้องมีการอนุมัติและการควบคุมแรงงานในแต่ละแผนกนั้นๆ การคำนวณค่าแรง แผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรงจะทำการคำนวณค่าแรง และแผนกบัญชีเจ้าหนี้จะเป็นผู้ตรวจสอบก่อนจัดทำใบสำคัญสั่งจ่าย กรณีที่กิจการขนาดเล็กสามารถให้พนักงานสองคนทำหน้าที่ต่างกัน หนึ่ง คำนวณอีกหนึ่งทำการตรวจสอบ การป้องกันการจ่ายเงินผิดตัวต้องมีการตรวจสอบเพื่อป้องกันการจ่ายเงิน หรือจ่ายให้กับพนักงานไม่มีตัวตน วิธีหนึ่งคือการใช้ระบบการอนุมัติอัตราค่าแรงงานจากหัวหน้าแผนกที่เกี่ยวข้องกับการที่จะจ่ายเงินให้กับพนักงาน พนักงานต้องแสดงบัตรประจำตัวเมื่อรับเงินเดือน การตรวจสอบและการป้องกันการทุจริต ควรมีการตรวจสอบโดยสม่ำเสมอ เช่น การตรวจสอบอัตราค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณหรือตรวจสอบการจ่ายเงินซ้ำ หากพบการจ่ายเงินผิด เช่น จ่ายให้พนักงานที่ไม่มีการทำงาน ควรตรวจสอบว่าเป็นไปตามระเบียบที่กำหนดไว้ หากกิจการที่มีพนักงานจำนวนมาก ควรมีแผนกตรวจสอบภายในที่รับผิดชอบดูแลเรื่องเงินเดือนและค่าแรง การจัดการเงินเดือนค่าจ้างที่ยังไม่ครบไม่ได้รับ ในกรณีที่มีค่าจ้างที่พนักงานยังไม่มารับ ควรกำหนดบุคคลที่รับผิดชอบเก็บรักษาค่าจ้างนั้น และต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัย หากพนักงานไม่มารับเงินเดือน ภายในระยะเวลาที่กำหนดต้องส่งให้กับผู้ดูแลเงินสด และทำการบันทึกให้ถูกต้อง ตรวจสอบภาษีและหักหน้าที่จ่าย การตรวจสอบภาษีเงินได้และการหักหน้าที่จ่าย ควรทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่กำหนด การควบคุมสำหรับเงินเดือนและค่าแรงในโรงงาน การควบคุมภายในสำหรับเงินเดือนและค่าแรงในโรงงานที่มีมีคนงานทำงานจำนวนมาก เป็นเรื่องสำคัญเพื่อป้องกันการทุจริตและข้อผิดพลาดในการจ่ายเงิน ดังนั้นจึงควรมีขั้นตอนการควบคุมชัดเจน ในแต่ละแผนกเพื่อให้กระบวนการต่างๆเป็นไปตามกฎ ตามมาตรฐานและการตรวจสอบได้ง่าย โดยแยกโดยแยกตามแผนกต่างๆ ดังนี้ แผนกบุคลากร บัตรประจำตัวคนงาน คนงานทุกคนจะได้รับบัตรประจำตัวหรือเครื่องหมายประจำตัวที่มีหมายเลขประจำตัว ซึ่งสามารถแบ่งตามแผนกที่กำหนดได้ และใช้แสดงเมื่อผ่านเข้าโรงงานและรับค่าจ้าง เพื่อยืนยันสิทธิและการรับเงินเดือน ใช้ การใช้นาฬิกาบันทึกเวลา แผนกบุคลากรเป็นผู้ควบคุมการใช้นาฬิกาบันทึกเวลาทำงาน ซึ่งจะตั้งอยู่ที่เข้าออกโรงงานโดยมีหน้าที่ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและใช้งานเพื่อป้องกันการพิมพ์เวลาแทนกัน และต้องให้คนงานแสดงบัตรประจำตัวทุกครั้ง ก่อนบันทึกเวลา แผนกแผนกผลิต บัตรจดเวลา Time Ticket สำหรับกิจการที่ใช้ระบบต้นทุนงาน แผนกผลิตจะทำบัตรจดเวลาให้กับคนงานทุกคน โดยมีการบันทึกซื้อบันทึกชื่อคนงานและจำนวนชั่วโมงที่ทำงานในแต่ละวันรวมถึงประเภทงานที่ทำในแต่ละชั่วโมง การตรวจสอบบัตรลงเวลา แผนกผลิตจะส่งบัตรลงเวลาหรือรายงานเวลาทำงานให้กับบุคลากรเพื่อตรวจสอบและเปรียบเทียบกับบัตรจดเวลาไปกลับของคนงาน การควบคุมภายในสำหรับเงินเดือนและค่าแรงในโรงงาน แผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรงจะควบคุมในเรื่องของการคำนวณค่าแรงงาน เมื่อได้รับบัตรจดเวลาและรายงานเวลาทำงานของแผนกผลิต พนักงานในบัญชีจะคำนวณค่าแรงงานของคนงานตามอัตราที่กำหนด ตรวจสอบสมุดเงินเดือนและค่าแรง ก็คือหลังจากคำนวณค่าแรงแล้วจะมีการตรวจสอบสมุดเงินเดือนโดยเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจอนุมัติ เช่นหัวหน้าแผนกบัญชี จะส่งให้กับแผนกบัญชีเจ้าหนี้เพื่อทำใบสำคัญสั่งจ่าย แผนกบัญชีเจ้าหนี้จะทำการตรวจสอบใบสำคัญสั่งจ่าย แผนกบัญชีเจ้าหนี้จะตรวจสอบสมุดบัญชีเงินเดือนและค่าแรงกับหลักฐานเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องจากนั้นก็จะจัดทำใบสำคัญสั่งจ่ายและส่งให้กับแผนกการเงินเพื่อทำเช็ค การจ่ายเงินด้วยเช็คหรือเงินสด ถ้าการจ่ายเงินด้วยเงินสดแผนกเงินเดือนแผนกเงินแผนกการเงินจะเตรียมเงินสดและซองบรรจุเงินเดือนพร้อมลงลงชื่อคนงานและจำนวนเงินที่ได้รับ หากจ่ายด้วยเช็คจะมีการกรอกออกเช็คให้กับพนักงานแต่ละคน หรือออกเช็คให้กับผู้บริหารโรงงานเป็นการจ่ายเงินเดือนเป็นจำนวนมาก การควบคุมการจ่ายเงิน การยืนยันตัวตน เมื่อพนักงานมารับเงินเดือนจะต้องแสดงบัตรประจำตัว และเซ็นรับเงินเพื่อเป็นการยืนยันรับเงินเดือนค่าจ้าง การหมุนเวียนการจ่ายเงิน การหมุนเวียนการจ่ายเงินเพื่อป้องกันการผิดพลาดหรือการทุจริต ควรกำหนดให้ผู้จ่ายเงินไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินในบัญชีนะคะ ก็คือเกี่ยวไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการทำบัญชีเงินเดือนและค่าแรง มีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียว และมีการสับเปลี่ยนหน้าที่การจ่ายเงินอยู่เป็นประจำ การควบคุมภายในสำหรับเงินเดือนของสำนักงาน การควบคุมภายในสำหรับเงินเดือนของสำนักงาน มีความสอดสอดคล้องกับการควบคุมภายในโรงงาน แต่จะมีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเท่ากันเนื่องจากในสำนักงานจำนวนพนักงานจะน้อย และพนักงานได้รับค่าตอบแทนเป็นเดือน ซึ่งไม่ต้องจดบันทึกเวลาทำงานอย่างละเอียด เช่นกับโรงงาน ควรควบคุมภายในสำหรับสำนักงานนั้นจะมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและมุ่งเน้นการตรวจสอบและอนุมัติการจ่ายเงินเดือนนะคะ การทำงานของพนักงานแต่ละฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายขาย การอนุมัติกาเวการอนุมัติรายงานเวลาทำงาน ผู้จัดการฝ่ายขายจะเป็นผู้อนุมัติรายงานเวลาทำงานของพนักงาน ซึ่งจะมีการบันทึกเวลาเข้าออกงานหรือเวลาใช้ในการทำงานต่างๆ การส่งรายงานไปยังบัญชีแผนกบัญชี หลังจากได้รับการอนุมัติแล้วรายงานเวลาทำงานจะถูกส่งให้กับแผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรง เพื่อลงรายการในสมุดเงินเดือนและค่าแรง ฝ่ายธุรการและการเงิน การอนุมัติรายงานการทำงาน ผู้จัดการฝ่ายธุรการและการเงินจะตรวจสอบและอนุมัติเวลาทำงานของพนักงานที่ในในฝ่ายนั้นๆ ก่อนที่จะรายงานถูกส่งให้กับแผนกบัญชีการเงิน การจัดทำสมุดเงินเดือนหลังจากที่รายงานได้รับการอนุมัติแล้ว แผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรง จะนำสมุดเงินเดือน โดยบันทึกเงินเดือนและหักหน้าที่จ่าย หักต่างๆ และจำนวนเงินสุทธิที่ต้องจ่ายให้กับพนักงานแต่ละคน ฝ่ายบัญชี ในเรื่องของการอนุมัติผู้จัดการฝ่ายบัญชีหรือผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีจะเป็นผู้อนุมัติรายงานรายงานเวลาทำงานของพนักงานในแผนกบัญชี จากนั้นก็จะส่งรายงานข้อมูลไปยังแผนกบัญชีเงินเดือนและค่าแรง การคำนวณและการจ่ายเงินเดือน เมื่อแผนกเงินเดือนและค่าแรง ได้รับรายงานแล้ว จะทำการคำนวณเงินเดือนรายได้ และภาษีหักหน้าที่จ่ายและรายการหักต่างๆ รวมทั้งจำนวนเงินสุทธิที่ต้องจ่ายให้กับพนักงาน จากนั้นจะทำใบสำคัญสั่งจ่าย แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน อาจจะจ่ายเป็นเงินสดหรือจ่ายเป็นเช็คก็ได้ การทำเวลาการทำงานล่วงเวลา ในการอนุมัติการล่วงเวลาตรงนี้นะคะ หากมีการทำงานล่วงเวลาหัวหน้าแผนกที่เกี่ยวข้องจะต้องอนุมัติจะอนุมัติให้ทำนะคะ เวลาทำงาน รับรองเวลาทำงานโดยหัวหน้าแผนก หรือผู้บริหารระดับสูง